ตอนนี้เรื่องของปลาหมอคางดำกำลังเป็นประเด็นหลายเรื่องเลยทีเดียว
ค่ะ
ล่าสุดก็มีการพูดถึงเรื่องของการตากพื้นที่ตากดินไว้2
อืม
เดือนแล้วเอ๊ะทำไมปลาหมอคางดำยังอยู่
ยังอยู่ยังไม่ตาย
ล่าสุดคุณผู้ชมคะทางด้านกรมประมงเขาออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าไข่ปลาหมอคางดำที่อยู่นอกปากของพ่อปลาอยู่ได้ไม่เกิน1
ค่ะ
ชั่วโมงนะคะแล้วก็มีการแนะนำถึงวิธีการขนส่งอย่างถูกต้องด้วยรวมไปถึงการป้องกันการระบาดที่อาจจะเป็นการข้ามเขตพื้นที่ค่ะ นายบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงได้เปิดเผยค่ะว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำพบการแพร่ระบาดแล้ว 16 จังหวัดกรมประมงได้เร่งดำเนินการตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาอย่างต่อเนื่องซึ่งขณะนี้ก็พบข้อสงสัยกรณีที่ไข่ของปลาหมอคางดำสามารถทนต่อสภาพแวดล้อมนอกปากของปลาหมอคางดำได้นานถึง2 เดือนและยังสามารถฟักเป็นตัวได้หลังจากที่วิชาการด้านประมงนะคะหลักของวิชาการด้านประมงก็พบค่ะว่าพฤติกรรมของพ่อปลาหมอคางดำจะอมไข่เอาไว้ในปากเพื่อที่จะฟักไข่ในปากไข่ปลาต้องได้รับความชุ่มชื้นและก็ออกซิเจนอย่างเพียงพอจึงจะเป็นสภาพที่พร้อมในการที่จะฟักลูกปลาออกมาดังนั้นค่ะไข่ปลาหมอคางดำจึงไม่สามารถที่จะทนต่อสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งได้หากว่านำไข่ปลาหมอคางดำขึ้นมาจากน้ำแล้วทิ้งเอาไว้จนแห้งก็จะกลายเป็นไข่ที่เสียทันทีนะคะไม่สามารถที่จะฟักเป็นตัวได้อีกและเมื่อนำปลาหมอคางดำขึ้นมาจากน้ำแล้วไข่ปลาที่อยู่ในปากของพ่อปลาที่ตายแล้วจะสามารถทนอยู่ในปากได้ประมาณ 10-15 นาทีและไข่ที่ออกจากปากของปลานะคะก็สามารถอยู่ในน้ำที่ไม่มีออกซิเจนได้นานถึง1 ชั่วโมงส่วนในกรณีที่ไข่ปลาหมอที่ตกค้างในพื้นที่บ่อที่ตากเอาไว้และมีการโรยปูนขาวแล้วไข่ปลาไม่สามารถที่จะฟักเป็นตัวได้แล้วนะคะนี่คือหลักวิชาการด้านประมงที่ออกมาชี้แจงนอกจากนี้ค่ะทางกรมประมงก็ยังมีการสนับสนุนให้ชาวประมงและประชาชนนะคะจับปลาหมอคางดำขึ้นจากแหล่งน้ำธรรมชาติและบ่อระบบปิดซึ่งกรมประมงเองก็มีการตั้งจุดรับซื้อในทุกจังหวัดที่พบการแพร่ระบาดโดยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ15 บาทดังนั้นค่ะจึงขอแนะนำข้อปฏิบัติในการขนย้ายปลาหมอคางดำนะคะคือ 1 การขนส่งปลาหมอคางดำควรที่จะทำการขนส่งแบบแห้งเพื่อไม่ให้มีไข่ของปลานั้นรอดชีวิต 2. การนำปลาหมอคางดำไปเป็นเหยื่อหรือว่าอาหารสัตว์แบบสดควรที่จะใช้ปลาตายแล้วก็เช็คให้แน่ใจว่าไม่มีไข่อยู่ในปากแล้ว 3. การทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆของปลาหมอคางดำอย่างเช่นการนำไปใช้ทำเป็นปุ๋ยชีวภาพหรือทำเป็นอาหารสัตว์ควรอยู่ห่างจากแหล่งน้ำธรรมชาติและบ่อน้ำทิ้งเพื่อเป็นการป้องกันการหลุดลอดค่ะ 4. การขนส่งปลาสดในน้ำแข็ง ควรที่จะนำปลาใส่ถุงก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้สัมผัสกับน้ำแข็งที่อาจจะละลายในระหว่างของการขนส่งได้ สำหรับเกษตรกรที่เตรียมบ่อสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกรมประมงก็มีข้อแนะนำค่ะ คือให้ลงปูนขาวหรือว่ากากชาเพื่อฆ่าศัตรูปลาในการเตรียมบ่อก่อนที่จะลงลูกปลาที่เลี้ยงในทุกๆ ครั้ง ใช้ถุงกรองเพื่อที่จะกรองน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเข้าสู่บ่อ ป้องกันไม่ให้ปลาหมอคางดำรวมไปถึงปลาผู้ล่านะคะ เข้าสู่บ่อเลี้ยง หากว่าพบปลาหมอคางดำในบ่อต้องรีบดำเนินการจับขึ้น โดยใช้แห อวน ลอบ หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ เพื่อควบคุมและกำจัดไม่ให้แพร่ระบาดจำนวนมาก และสำหรับบ่อเลี้ยงที่เคยพบการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำมาแล้วนะคะ ก็ควรทำการตากบ่อจนกว่าดินจะแห้งสนิท ก่อนสูบน้ำเข้าบ่อเพื่อเพาะเลี้ยงใหม่อีกครั้ง